สบายดี
สบายดีสบายดีทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดหอพระแก้วเนาะก็เป็นครั้งแรกของอลิสาเลยที่มา เพราะว่าอลิสาก็ยังบ่เคยมาคือกัน
แท้
ครั้งแรกคือกัน
แม่น
เป็นคนเวียงแท้ๆก็บ่ทันได้มาแม่นบ่
แม่นวัดแถวนี้นะบ่เคยมาจากบ้านเลย
เออ
แถวในเมืองคือบ่ได้มาจักเทื่อ
นะมื้อนี้ครับก็สิได้ให้น้องติน่ากับน้องอลิสาเนาะพาบ่าวไทยเข้าไปเบิ่งแหน่บ่แม่นว่าพาได้เข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันนี่แหละเพราะว่าต่างคนต่างบ่เคยได้มา
จากไผสิพาไผเนาะบ่เคยมา
เนาะ
เขาก็บ่เคยมาเนาะโอ้ยใครเคยมาอันนี้จะเป็นครั้งแรกเลย
ไปเราไปเบิ่งก่อนว่าค่าใช้จ่ายในการเข้าชมมีอิหยังแหน่ปะ
เราต้องไปเซาซิ้นก่อนเนาะ
เขาเจ้าเปิดตอน8 โมงเช้าหา5 โมงแลงแล้วก็
8 โมง
ค่าผ่านประตูก็คือคนลาว5,000กีบคนต่างประเทศ30,000
คนละ10 บาทคันเป็นคนลาว
แม่
คนต่างประเทศคือบ่าวเอ็นนี่คนละ30,000ก็
50 บาท
30,000พู้นบ่60พู้นแหล้วครับ10,000ต่อ20 บาท โอ้ แพงอยู่นะ
คนต่างประเทศจะแพงก่อน
ไป
ไป
ถามซิ้นนะถามซิ้นได้บ่มีบ่
คนลาว4คนไทย1
เป็นเงินเยอะเท่าใดพี่ลีนา
เงิน
50,000
ปี50,000ก็แปลว่าเราเซา
รวมทั้งเบิด100ค่าเข้า100 บาท
ไป
ไป
คนละปี
เดี๋ยว
เดินทางต่อเรา
ของเอ30,000
<laughs>
แพงกว่าหมู่เนาะเอนี่
นี่อันนี้ของเบาเอเนาะ30,000คนไทย
ไป
ถามซิ้นมีโอ้ได้ซิ้นเพิ่นให้นุ่งอันนี้มันซิ้นเก่าตั่วนุ่งได้บ่
สิ้นให้เซาให้ใส่เลย เออบ่ได้ใส่เออ
เออ
มีน้อยใส่สิ้น
ไอ้บ่อยาก
<laughs>
เออ
ใส่นะ
บ่เป็นหยังเราใส่จับกล้องซื่อเนาะใส่ไปนบไปอันนั้นเอ้า
เออ
ใส่
เอา
ยาวโพดบ่นี่เขาต้องให้มิดชิดแม่นบ่มื้อนั้นไปอันวัดอิหยังก็อยู่ไทยนะเอขาดเข้าเขาก็บ่ให้เนาะตอนได้ใส่ซิ่น
วัดป่าพุกก่อน
เสื้อก็บ่ให้เสื้อโซ
พี่ตินาใส่
<laughs>
นุ่งซิ่นให้ลูกแม่นบ่เนาะนี่แม่นบ่แม่น <laughs> เออแม่นแล้ว
หุ่มบ่น้อหุ่มบ่น้อ
ขาเหี่ยงบ่ต้องตีค่ะ
แม่นแล้ว
<laughs>
ได้อยู่
ยาวหมดแล้วก็บอกยังไงโอ้ใส่จำฟ้า
อ้าว
ไป
มื้อหน้าสิส่งหาสั่งมาเลย
นี่บ่หอพระแก้วนี่บ่ไส
แม่น
อันไหน
อันทางกลางเลย โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่มา
ครั้งแรก บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น หอพระแก้วเนาะประวัติความเป็นไปเป็นมาจั่งใดบ่าวเอกก็บ่รู้เดี๋ยวสิพาไปอ่านเบิ่งย่อๆเดี๋ยวจั่งขึ้นไปด้านบนก่อนจั่งสิให้อลิสากับตินาพาไปอ่านเบิ่งพอดีมุมทางนั้นเพิ่นก็สิมีประวัติย่อหอพระแก้วอยู่เนาะ ไป เดินทางต่อ ขึ้นเทิงได้บ่
ได้
ได้ปลดเกิบ
เข้าในได้บ่บัดนี้
น่าจะได้อยู่
เข้าทางข้าง
อยู่นี่มันจะ เป็นแบบ ศาลาเดี่ยวแบบตั้งเลยเนาะทุกคน บ่ได้มีแบบหลายแบบ
มันก็
ศาลาคือเป็นวัดอื่น
ขึ้นนี่เลยบ่ ตีนฮ้อนเด้อ เออ
ได้ปลดเกิบ
อ้า
แน่น
โอ้ คนบาปเข้าวัดเนาะจะฮ้อนนิดนึง
ฮ้อน ปะโถ
เป็นจั่งซี้
นี่ขึ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ลืมคนโฮนทุกคน
อันนี้ตัวประวัติ แม่นบ่ มาเบิ่งก่อน
ให้กู
เอ๊ะมีเขียนเอาไว้นี่
ได้ประวัตินะมา
ระเบียบอันนี้
มาอ่านให้เบิ่งแหน่
ประตูนี้เป็นประตูดั้งเดิมพร้อมกับการสร้างหอพระแก้วปีพ.ศ. 2103 หาปี 2108
พ.ศ. บ่
กงกับค.ศ.
โอ้
1560 หา 1565 พระเจ้าสมัยพระเจ้าไชยเศรษฐา การบูรณาการครั้งที่ 3บ่ได้แตะต้องหยังยังรักษา รูปเดิมไว้ทุกอย่าง
อ๋อแสดงว่า
ตัวนี้ติตัวนี้
ประตูอันนี้หวะอันนี้แม่นบ่นี่
นี่เห็นบ่นี่นี่ตัวนี้
โอ้ อันนี้เพิ่นสร้างในปี
เป็นประตูอันนี้
พ.ศ. 2103ก็ประมาณ400กว่าปีที่ผ่านมา นี่ยังคงดั้งเดิมไว้บ่ได้มีการบูรณะอิหยังแม่นบ่ ถือว่าเป็น
แม่น
ประตูนี้400กว่าปีมาแล้วพี่น้องครับ
แต่ว่าเปิดบ่ได้
เอามือใส่
เออ เพิ่นเฮ็ดเป็นโชว์ซื่อๆติ
ประตูหอพระแก้วแต่ว่าอันตัวข้างๆคือน่าจะแบบ
บูรณะใหม่
ปรับปรุงแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ยังคงดั้งเดิมอยู่ ไปเฮา
เข้าไปใน
ไปเลาะชมเบิ่งอันนี้อิหยังนี่อันนี้นี่ อ่านตัวนี้ก่อนนี่ ระเบียบบ่
โอ้ระเบียบอันนี้
จะบ่ให้ถ่ายเข้าไปในนะ
กฎระเบียบ
บ่ให้ถ่าย
อืม
บ่ให้ถ่าย
โอเคโอเค
เราถ่ายนอกก็ได้เอเราย่างอ้อมเอานอกก็ได้
โอเคโอเคโอเคเฮาเข้าทางในก่อนเฮาสิยุติในการถ่ายทำไว้เนาะข้างในเนาะ
เออ โอเค
เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่ง
ห้ามใส่หมวก อ๋อเหตุผลที่บ่อยากให้ถ่ายก็ญ้อนว่าแบบ เพื่อป้องกันวัตถุโบราณบ่ให้ถูกทำลาย ต้องการอนุรักษ์ปกปักรักษาวัตถุอยู่ในหอ
คือเพิ่นมีเหตุผลที่บ่ให้ถ่ายเพราะว่า
จากพวกแบบลักขโมยแล้วก็พวกบ่ปรารถนาดี
อ๋อ เพิ่นย้านคนอื่นเบิ่งภาพแล้วเฮาเพิ่นก็สิ
เห็นของใน
เออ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 เอาเดี๋ยวเฮาสิ
เขาเฮ็ดตามเพิ่นเลยเนาะ
เฮ็ดตามเพิ่นเดี๋ยวเฮาสิยุติในการถ่ายทำไว้เดี๋ยวเฮา
ตามกฎระเบียบ
เข้าไปเบิ่งก่อน แล้วเฮาจัง
สิมาเว้าให้ฟัง
มาบอกให้ฟังเนาะ
ออกมา
เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆพาพี่น้องเบิ่งอันนี้เลยบริษัทนี่
โอเค
อย่าง 991เลขนี่91
นี่
ว่าให้ไปซื้อเลขมา
บอกหวยเด้อ
นี่คือแต่โบราณเด้อครับตอนนี้
อันนี้แตกแล้ว
ซุ้มที่แตกหัก
เป็นหินเนอะ
เป็นหินสลัก
เป็นหม้อมันบ่อันนี้
เออโอ้หมออยู่โรงทานตี้โรงครัวตี้
เหมาะยอมผ้าติ
เออ
นี่ก็เป็นน่าจะเป็นหีบ เปิดได้ไหม
อันนี้สมัยใหม่แล้วนี่ แต่ว่านี่เก่าแก่อยู่
อันนี้ออกไว้ไหน
เออนี่เด้นี่เด้ประตูอันนี้อีกด้วยล่ะตีน่ะ
อืม
เดียวกัน
อันเดียวกัน
เดียวกันกับตัวนี้
แม่นบ่
อืม
อ่านดิ
ประตูคือกัน
คือกัน
ปีเดียวกัน
คนละลายติเนี่ย
ละเออ คนละลาย
อันนี้มันประตูดั้งเดิม
โอ้แตกถึงแตก
พร้อมกับการสร้างหอพระแก้วปีพศอันเดียวกัน โอ้เขาเจ้าแกะสลักไม้ตัวนี้ป๊าดสอนดีเนาะ
คนแกะนี่เก่งเนาะ
เอาย่างรอบๆเบิ่งเฮาบรรยากาศไป
ว่าอันนี้แห่งเก่าแห่งจนเกือบบ่เห็นใบ
แล้วสิให้ติน่าครับอลิสาไปอ่านเบิ่งประวัติย่อๆหอพระแก้วให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ
เป็นเสาไม้
เออเสาไม้แต่โบราณพุ่นตินี่
เสาเขาเฮ็ด
เจ้าเห็ด
เอา
แกะสลัก
เออ แกะสลักเอาไม้เฮ็ด
แม่นบ่
แม่นเด้
เป็นทางแบบลายลวดลายมีลวดลาย
คล้ายๆ คือเฮ็ดแบบนี้ขนาดเอ
เออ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 
แต่ว่าอันนี้มันเป็นไม้เด้เขาเฮ็ดแบบนั้น
พี่น้องครับเบิ่งโครงสร้างของไม้นะครับ นี่คือตั้งแต่กกแต่เข้ามาเลยเนาะนี่ไม้อยู่หลวงพระบางก็คือกัน แสดงว่าในยุคของพระเจ้าไชยเชษฐาธิราชคือกันเนาะ
เพิ่นก็ยังคงแบบเก็บความแบบโบราณความเก่าแก่ไว้อยู่
โอ้โหไปเฮาเดินเดิน
นี่ไม่อย่างนี้ตู้ใส่เครื่อง
หอพระไตรปิฎก
นี่นะ
ตู้เก่าเนาะ
이거 우리나라 사람들이 모를 수가 없습니다. 힌두교의
อันนี้เป็นพระ
우리나라랑 다르잖아요. 바로 아시네요. 이게 힌두교에서는
เป็นหิน จับได้บ่
절
ใช่ถามจับ
<laughs>
ว่าให้จับยังถามจับได้บ่
เกือบ
อ่านมาห้ามจับยังถามมาจับได้บ่ติจับก็บ่เป็นหยังดอก
เขาบ่ให้จับเด้กันย้อนเขาจับหลายจนเลื่อมเลยนี่เนาะเขาลูบหลาย
เออ แท้ล่ะนะ
เขาบอกห้ามจับ
No big steps.
ฟาตีนไอ้
เขาเจ้าก็สิจับหั้นล่ะนี่เนาะ จับรูปเป็นเหลี่ยม
No
อันนี้แห่งเก่า
อันนี้อย่าง
เออ อันนี้ช่อฟ้าอันเก่าติ
นี่เป็นรูปอัน อ๋อไม่โซฟา
ช่อฟ้าอันเก่าของเพิ่นป๊าด
โซฟาแต่ไม่สมัยตะกี้ใช่ปะ
แม่น
ก็จะมีแบบเขาเบี่ยงเล็งออก
ไปเราไปเบิ่งประวัติอยู่ด้านล่าง
ประวัตินะหมอ
มีนกมีแค่เขาเฮ็ดมีเบิดเนาะทุกชนิดเลย
อิ
เตาอย่างหมดเลย
สัตว์
อิหยังเกาะติน่า
ฮะ
อิหยังเกาะ
อันนี้จะเป็นพวกอันเขาแกะสลักเนาะหางไม้เขาแกะสลักเฮ็ดเป็นอัน แบบอัน
เอ้า
สัญลักษณ์ของประเทศลาวนะ
เอ้า อันนี้คือหยังเอ้าติน่าเห็นติน่าคิดว่าหยังอันนี้
ประตูเข้าพระธาตุหลวงและอันนี้พระธาตุหลวง
แม่นหวะ เออ
แม่นบ่
บ่แม่นหอหลวงพระบางบ่นี่พิพิธภัณฑ์หลวงพระ
พุ่นหลวงพระบาง
แม่นบ่
หึ
หลวงพระบางอยู่พุ่น
วัดเจียงทองแม่นบ่
เออ
มาบ่
แม่นแม่นแม่น เอ้า
ตัวนี้
แม่นบ่
เออประตูใส่
มีไดโนเสาร์อีก
อันนี้วัดเชียงทองแม่นบ่นี่สะ
โดย
แม่นเดะเนาะ
อันนี้นี่วัดภูจำปาสัก
อ๋อ
อยู่ไสวัดภูจำปาสัก
วัดภูจำปาสัก
อยู่ ใต้พุ่นติ
อยู่
อยู่ใต้
แม่นอยู่แขวงจำปาสัก จะเป็นสัตว์น่ะ
โอ้
งัวควายกระต่ายหมี
เห็นแล้วรู้โลดแม่นบ่ว่าอันนี้อยู่ไสอันนี้คืออยู่เวียงแม่นบ่
โดย
แม่น
อยู่ธาตุหลวง อันนี้คือหลวงพระบาง
หลวงพระบางจำปาสัก
อันนี้วัดภูจำปาสัก โอ
อัน้นี้อยู่ไสล่ะนี่บัดนี้
ตัวอย่างบ่อีหน้าเขาเป็นจั่งซั้น
โอ้
ตัวหยัง
น่าคือบ่าวอีแท้ติ อันนี้อยู่ไสติน่า
อันนี้อยู่ไสบ่ฮู้อันนี้นะ คุ้นๆแต่คิดบ่ออกคล้ายๆตัวมันคล้ายๆคือธาตุหลวงหั้นนะ
บ่แม่นประตูไชติ
บ่แม่น
อิหยังวะ
อยู่แขวงอื่นอันนี้บ่
แม่นบ่
คล้าย คุ้นๆนะเคยเห็นอยู่ TikTok เขาเจ้าเอาลงมันคล้ายๆคือธาตุหลวงแต่บ่แม่นธาตุหลวงนะ
พระธาตุอิงหังเหรอ
ธาตุอิงหังบ่
จักแม่นว่ะ
บ่แม่น มันบ่ได้เป็นแบบนี้เลยพระธาตุอิงหังอันนี้ก็หลวงพระบางตินี่
แม่น
แม่นบ่
โทรศัพท์นี่ข้ามไปแล้ว
วู้โทรศัพท์
แม่นบ่ เราก็บ่ได้ค่อยรู้ทุกอย่าง100%นะทุกคนก็แบบเดาๆพอเดาๆไป
เออ อันนี้ชนเผ่ากะมุตินี่
อันนี้ แม่นใดฮู้ว่าซั่น
นี่ ฮะ
เรือนนี่หว่า
เรือนชนเผ่ากะมุนี่
อันนี้เขียนฝ้ายวะ
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตแต่กี้
โอ้ เขาเจ้าได้สลาดเฮ็ดเนาะ
เฮ็ดได้จั่งใดเนาะ
เก่ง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 ศิลปะนี่ ไป เดี๋ยวสิให้ติน่าพาไปอ่านเบิ่งประวัติย่อๆของพระแก้ว
หั้นว่ะ
หอพระแก้ว ไป
ไป
เดินทางไปเบิ่งนำกันเลย สำหรับใน EP นี้ครับบ่าวเอกก็สิพาพี่น้องเรา เลาะชมเบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับว่า
เอามา
ความเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิตของพี่น้องทาง
ไป
นครหลวงเวียงจันทน์เป็นไปเป็นมาจั่งใดแล้วก็พร้อมด้วย หอพระแก้วนี่ล่ะครับใน EP นี้อาจสิเป็นเรียวๆแหน่พี่น้องเอาคลิปแบบสไตล์นำเสนอแบบเรียวๆเลยเรียลไทม์ไปเลยเอา
หอพระแก้ว
มาวัดหอพระแก้วเนาะจะมีเพิ่นจะมีประวัติให้เนาะก็จะ ประวัตินี้ จะมีทั้งภาษาลาวและก็ภาษาอังกฤษเนาะคันเป็นต่างชาติมาก็สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้คันบ่เข้าใจภาษาลาว
ให้อ่านให้อ่านผู้ละสามบรรทัดอลิสาสามเอตินาสาม
เอ้ยตินานี่อลิสานี่แล้วกันเด้อ
สามสาม เอออ่ะ
อืม
อลิสาก่อน หอพระแก้วแม่นตั้งอยู่ถนน
กล้องงามอยู่เนาะ
เศรษฐาธิราช เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ซึ่งแม่นกษัตริย์พระเจ้าไชยเศรษฐาธิราชเป็นผู้นำพาสร้างในปีค.ศ.
เอาไหม
1565 เพื่อเป็นบ่อนประดิษฐานองค์พระแก้วมรกต ภายในที่พระองค์ได้ยกย้ายนครหลวงของประเทศลาวล้านช้างจากเมืองเชียงดงเชียงทองหลวงพระบางในปัจจุบัน
แต่กี้หลวงพระบางชื่อว่าเมืองเชียงทองเดะ
โดย เชียงดงเชียงทอง
แขวง
อ๋อ
เป็น
น่าจะย้ายวัดนี้เตหลวงพระบางมาอยู่นครหลวง
อ่า
ลงมากำเนิดเอาเมืองเวียงจันทน์เป็นเมืองหลวงของประเทศแห่งใหม่แต่ปีค.ศ. 1560 จนฮอดปัจจุบัน
ฮะค.ศ. 1560
แม่
เป็นตอนนี้2,000กว่า ประมาณ500 400กว่าปี440 463ปี2023ตอนนี้ คือนครหลวงเวียงจันทน์นี่เป็นเมืองหลวงประมาณ400กว่าปีแม่นบ่ ถูกบ่
บ่จื่อ บ่รู้
ประมาณนั้นล่ะ
อ่ะเอยตินาเว้าต่อ
พระแก้วมรกตได้ประดิษฐานอยู่หอแห่งนี้เป็นเวลา 219 ปี ค.ศ. 1560 หา ค.ศ. 1779 ปี ค.ศ. 1779 พ.
พ.
ศ.
ศ. 300
2322 พระแก้วมรกต ก็ได้ถูกนำไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศสยาม
สยาม สมัยพระเจ้าตากสิน
สมัยพระเจ้าตากสินลาว แม่นสมัยพระเจ้า
สิริบุญ
สิริบุญ
ยสาร
ยสาร หอพระแก้วแห่งนี้ได้กลายมาเป็น หอพิพิธภัณฑ์สถานบูฮานหอพระแก้ว ในปี ค.ศ. 1987 เป็นต้นมา
เอาไวๆนี่ตัวนี้ ไวๆนี่ตัวนี้ เออเอา
แต่เราก็เกิดบ่ทันได้ล่ะ
โอกาสบ่ทัน
สนับสนุนโดย โครงการพัฒนาโครงล่างพื้นฐานเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแ ADB กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว
บ่ได้ซ้ำของตินา
ก็
มันฮ้อนโพดนะ
เอา
สรุปง่ายๆนะทุกคนก็คือ
ตัดเองเลย
หอพระแก้วนี่ เพิ่นได้สร้าง ในสมัย กษัตริย์พระเจ้าไชยเชษฐาธิราชเนาะ ก็ ภายหลังที่พระองค์ได้ยกย้ายนครหลวงจากแต่กี้เนาะนครหลวงลาวน่าจะเป็นเมืองหลวงพระบางก็คือเซียงดงเซียงทอง
อืม
แต่ว่าปัจจุบันก็คือ นครหลวงของลาวก็จะเป็น นครหลวงเวียงจันทน์นี้ที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ
เวียงจันทน์ เนาะ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์แล้วก็น้องติน่าเนาะได้พามาอลิสาบ่แม่นว่าได้พามาได้ครั้งแรกในชีวิตของทุกคนเลยที่ได้พามาเนาะ
นัดกันมาสิซะ
<laughs> โอเคขอบคุณพี่น้องทางบ้านครับคลิปนี้อาจจะข้อมูลอันใดที่มันตกค้างนะครับบ่ถี่ถ้วนบ่เต็มระบบก็ขอโทษขออภัยนำแหน่
โดย
แต่ว่าในการเฮ็ดคลิปผมสิเฮ็ดสไตล์เรียวๆแบบง่ายๆไปเลยให้พี่น้องเราได้เบิ่งแบบง่ายๆว่าเหตุการณ์ณตรงนี้มันเกิดขึ้นจั่งใดก็สิได้ให้พี่น้องเราได้เห็นแบบนั้นเนาะ
บางทีอนาคตนี่อาจจะเปลี่ยนไปอีกงามกว่านี้หรือว่า ไปได้หลายกว่านี้อีกเราก็บ่รู้เนาะเดี๋ยวเราถ้ามาเบิ่งอีกว่าอีก10-20 ปีมันจะเป็นจั่งใดนะ
12 ปีเอาเท่าแล้ว
แม่นเฒ่าแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับสบายดีครับ
สบายดี บ๊ายบาย